บายดีทุกคนเมื่อนี้มาพบกับสองเตียงทองอันใดก็ได้นาะเมืนน่อนี้เตียงทองพยายามทีมงานเนาะทีมงานใช่มองทุกคนตอนนี้กำลังยางลงสีเนาะพยายามมองเป็นสามองไว้แต่เมื่อวานนี่ก็เมื่อ,อยยางไกลเติบทุกคนตอนนี้คนไปก่อนละเออคนยางไปก่อนละป้่าเว้ยมองก็ชี้ยางมานํำลังเนาะ พันย่างไปก่อนเลยลงเซ่เลงทุกคนโอ้ยไก่เดิมอะเมี่ป๊าจะสีได้อะไรทุกคนเป็นใช้มองไว้เมื่อวานนี้ได้ยุติตรา่ได้ถ่ายคลิปนอ้องทุกคน,นวันนี้ก็พอได้จำรึเปล่าปลามันออกมันน้ำท่วมเนาะมันออกจากผายเขาอยู่เซ่เซ่นี่ ตอนนี้กำลังรถยางลงไปเนะาะจังจักลายมันเลยน้ำเสีทุกคนป้าไปบาเบิ้องพันยามมองเลยทุกคนนี่ดิน,นี่เห็นไหมทุกคนทีมงานโอ้ป้าน้ำเสีหลายนเนาเะเสียวเหือจะได้ไปนี่บม่จบทรุดเหรอโอ้นี่นี่นี่ปเอาไปบาเบิ้องพันใส่มองเลยกันเนาะ พ่อแม่เพื่อนจีบียามมองว่าได้จักแต้มเมื่อนี้เนาะทีมงานโดนๆเธอหนึ่งดอกบุ๊เดไปดูนะทุกคนเด้อเมื่อนี้มีโอกาสไปลิ้นนำเพลินก็เลยไปยามมองว่านเได้จักแต้มเนาะไปะลุยออกเหือแล้วทุกคนเดชทางล่างทายบุ๊เดขณะทางไล่เขาทายไปหนาตัวเองทายกำลังเออก็ได้นานแล้ว อย่ามองอย่ามองน้ำเียำซอยสั่งซอยอู้ดนลลงไลงเียเนาะน้ำร้ายเลยทุกคนเบิกมาเงินมุน,สมสนอกอนนงไง,ง,งนี่เห็นปะตอนนี้เป็นฮ้อนมองแล้วบะดีพอ,อแล้วพอ,อแล้วอมองยัอองนี่ มองมองมองสิบสีบ่บ่มองสิบเด้เทุกคนมันไม่ใช่ของย่อยนะนี่อ๋อสุดแดดย่อนอยากให้ทุกคนเบึ่งเนาะวิธีบัดดอดมาให้คนแนนเลย nhá. Yeah. Cọ là. Yeah, keep. ปลาซอยขึ้นหรอปลาซอยขึ้นน่ามลายทุกคนมีสะดุง้ดงคักยอ่หนมันคือชินหนักหนักนาะนี่แหละคุณใส่เนี้ย มีปอมนย่เนี่ยนตายยังไม่มองมอง,มองจูนกันเลยเนี่ยอปมพลังที่พงวะออทุกนมีจะมองอะอยู่นี่น,ะ,ยยนะตุกะ๊กาวมองดแล้วเสร็วงปาอยู่นี่คือ สิมานบ่ม,มานเด้อมื้อนี้เขาก็ลุ้นไปน้อกันนั่นแหละทุกคนยังบ่ได้ทุกคนทีสิแนง่งเขาไปถ่ายคลิไปได้บ่แม่นรุ่นไปเรื่อยๆทุกคนรุ่นไปน้อกันต้องเช้าแล้วมันได้เนาะ พันชายนี่กังเวีนมันก็ปายังไม่ยักเทียวแบบไหนด้ิทุกคนเลคุมให้เพื่อนไปตอนเช้าเนี่ได้อยู่เพ <c oughs> ื่นวะอือปลามมาถึงไอ้จีมองกวากมองลันก็กวากมองสิบ วนันนี้ได้ว่ามองสิบ่มได้แดดต่ั้งป่ะยังโตาาวนันอ,อือวันนีป่ประมาณาะไ้ยยังมองยังบูสุดอยู่งพอนับซบเขาอือยังโอ้ปลาปลาปลาไปตอมปลาไปตอม <laughs> เสดงว่าชุดแล้วน่นอ้าวมีรุ่นมีรุ่นเฮ้ยพ่นพูนนสุด้ทยถึงแล้วถึงแล้วไปว่าเป็นรุ่นกันพี่น้องใหญ่มาเอาชแล้วยัเลยถอะยหญ่เถอะเห็นอกี่แล้มแนอยู่มนอยู่พี่น้องเอ้ย Nè em sang nàng tay vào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  tay tay vào tay vào tay vào tay โลนึงเน,ะนาะสองโลโอ้นี่ถือมามานมานมานพี่น,น้องคักคักไหนเรื่องไหนเรื่องตายแล้วโอ้ชีไดนะ้มาถือถือไปซาวนะมาวันสิโมงแล้วนนเนี่ยมานนี่นี่เซียนหาปลาเด้อพวกนี้เด้อแต่ละมือแต่ละเวทเพื่อไม่ให้เหยียงดอกชีวิตเรา อายุหางกินในบางตัวนี้แหละเป็นอาชีพประจำเลยทุกคนเมียกับอยุน้ำเมียกับอาย่น้ำนกเพิ่นยูกับมองขันมีมองเพิ่นมีความสุขโลทุกคนนี่เลยชีวิตคนเฮามั่งกคือกันเลยอันนี้ก็มาลินนำเพิ่นเลยเพิ่นพาไปเบื่องเนาะบูค,คิดว่าสีดใดนะได,ได,ไดจอยปากินหญ้าคนไทยคิรไปยังนี้นะ บบมีคนไทยเนาะไปไทยไปไทยลาโขกเว้ยคนไทยไปไทยมันโมแมนป้าน้องเด้นี่ปลาเซ่เด้นี่ทุกคนเออธรรมดาได้นี่ยกำลังปลดเนี่ยนี่เข้าไปไกลแล้วปล่ายันเหือจมบวกกาเข้าไปไกลเลยทุกคน ้องสปก็เคยจมดิอ้ยมัยังลอยน้ำเลยเ <c ười> ยันปลาคิป